แต่น้องที่เข้ามามันเดี๋ยวมันก็จะมาเลือกอี
อ๋อ
และอันนี้คืออะไรอ่ะ
กรอบหนึ่ง
อันนี้เลือกอะไร
ก็คือเหมือนกันไง
ก็เหมือนกันแต่อันนั้นน่ะเราเลือกในฐานะปีหนึ่ง
นี่มันหมดเขาอธิบายหมดแล้ว
อันเนี้ยคือเลือก
ตอนที่เข้ามา
และอันเนี้ยมีผลใช้ตอนเราอยู่ปีสอง
ตั้งให้ปีการศึกษาหน้า
อ๋อ
ทำไมถึงอยากเป็น
และอันเนี้ยอันที่พวกอีมินลงอ่ะคืออะไร
นั่นแหละเหมือนกัน
ก็ก็นั่นแหละแต่ว่าให้ปีหนึ่งเลือก
พักหนึ่งมีกี่ร้อยล้านคน
ก็เหมือนเราเนี่ยเราเลือกตอนเนี้ยเรารออีปีหนึ่งมันมาเลือก ตอนเนี้ยเราเลือกในฐานะปีสอง
เดี๋ยวเด็กปีหนึ่งมันก็จะให้คนลงอีก
มึงก็พูด เหมือนตอนที่อันนั้นน่ะตัวแทนโรงเรียนอ่ะ ต้องพูดระดับโรงเรียนให้เพื่อนฟังว่ามห้าเลือกเพื่อไปเป็นมหกอะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ
เขาอันนั้นที่เข้าใจเหี้ย
แล้วอันเนี้ย
นั่นไง
อ๋อ อันนี้คือปีหน้า
เทียบให้เป็นมัธยม
อันนี้คือปีหน้า
เอออันเนี้ยมี
อันที่มีพาวอ่ะ
เออ
ผลบังคับใช้ปีหน้า
แต่ปีนี้คือพวกนั้น
น่ะโอ้ยแยะ ไปเดินจงกรมไหม
ช่างมัน
ไม่ปีปี
ช่างมันกูปวดหัวแล้วกูง่วง
ที่แล้ว
อ้าวแล้วพวกที่อีมินลงมันคืออะไร
มึงต้องสงบมึงต้องสงบ
ก็คืออันนี้แหละคือสภา
คืออันนี้แล้วไปมีผลบังคับใช้
คืออามึง อย่างตอนเราเลือกตอนนั้นอะมันไม่มีปีหนึ่งไง มันก็มีแต่พี่ปีสองใช่ปะมันจะไม่มีสมาชิกปีหนึ่งใช่ไหมพอเราเข้ามา มันถึงได้สมัครเป็นสมาชิกปีหนึ่งแล้วเขาก็ให้เราเลือกว่าจะได้ทีมไหนอะเข้าไปอยู่ในสภา
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าแล้วเขาก็เอามาผสมกันไง
เอ
ตอนเนี้ยเรารอน้องปีหนึ่งอยู่
อ มันก็เรื่องแบบอย่างสมมติคณะเราอยู่เรารักบุรพาเงี้ยเวลายื่นเรื่องให้มอก็ง่ายไงเพราะมีเส้นอะไรเงี้ย
เคตีน อ้าวเฮ้ย กูอัดวิดีโอพอละ
สมมติว่าเราขอว่าเราจะเผาคณะ.